ต้องยอมรับเลยว่าเวลานี้มันเคลื่อนผ่านไปเร็วจริงๆนะครับ อีกไม่นานนะครับฤดูกาลใหม่ของฟุตบอลเนี่ยจะกลับมาเตะกันอีกครั้งแล้ว ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนโดยเฉพาะบ้านเรานี่ก็รอคอยกันอยู่ อยากเห็นซีซั่นเปิดเร็วๆ อยากดูบอลอยากซึมซับบรรยากาศสนุกสนานเหมือนอย่างเช่นเคย และแน่นอนนะครับเมื่อซีซั่นเปิดฉากขึ้นมา ผมเชื่อว่ามีแฟนบอลอีกจำนวนหนึ่งที่คาดหวังอยากไปดูฟุตบอลติดขอบสนามนะครับ โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกซึ่งหลายคนเนี่ยเป็นคอบอลเป็นแฟนบอลอยู่แล้ว มีทีมเชียร์อยู่แล้ว ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ติดทัวร์นะครับ ซึ่งเป็นบริษัททัวร์น้องใหม่เนี่ยพร้อมจัดให้อย่างดีเลยสำหรับคนที่สนใจไปดูบอลเกาะติดขอบสนามไปกับผมด้วย ไปดื่มไปกินกันสนุกสนานนะครับ เป็นทัวร์บอลต่างประเทศครบวงจร โดยเฉพาะเราจะเน้นพรีเมียร์ลีกเป็นหลัก เพราะก็เข้าใจกระแสนะครับ เข้าใจตลาดดี ส่วนถ้าใครอยากซื้อตั๋วเองเราก็จัดให้ด้วยเช่นเดียวกัน อยากจะเอาตั๋วอย่างเดียวไม่ไปทัวร์นะครับ เราก็ทำได้หมดแยกได้ อันนี้บอกก่อนเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวด้วยตัวเอง แล้วก็ดูบอลด้วยตัวเอง แต่ว่าไม่มี connection เรื่องตั๋ว เรามีทีมงานที่แข็งแกร่งสามารถติดต่อ สามารถเรียกว่าช่วยเหลือท่านได้ตลอด ในขณะเดียวกันนะครับสำหรับคนที่จะไปเที่ยวกับเราไปดูฟุตบอลกับเราเนี่ยผู้ชายเองเนี่ยท่านชายก็จะได้ดื่มกินอย่างเต็มที่ ผมบอกเลยนะครับ ทัวร์ของเราทริปของเราเนี่ย นอกจากดูบอลยังดื่มเบียร์กันอย่างสนุกสนานนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญ expert เรื่องเบียร์ไปด้วย คุณจะได้ความรู้เรื่องเบียร์โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้เรื่องของสุราก้าวหน้าต่างๆนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่ดี มีแนวโน้มที่ดี ท่านจะได้ชิมเบียร์แบบมีความรู้ เบียร์ชนิดนี้เป็นยังไง มีที่มายังไง ส่วนผู้หญิงก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องเรื่องเบียร์อย่างเดียว เรื่องช้อปปิ้งเราก็จัดให้เช่นเดียวกัน ตามความเหมาะสมเลย สถานที่สำคัญเราไปแน่ และเรายังไปสถานที่ที่หลายคนไม่เคยไป หมู่บ้านเล็กๆ สวยๆนะครับ หรือว่าแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญมันจะถูกรวมไว้ในติดทัวร์ของเรา ก็ตามสโลแกนของเราเลยนะครับ พร้อมสานฝันประสบการณ์ครั้งหนึ่งของแฟนบอลชาวไทยนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต อันนี้สิ่งที่เราจะทำให้ คือจะบอกว่าการไปดูบอลกับเราเนี่ย มันจบในทริปเดียวนะครับ คุณจะได้เที่ยวด้วย ดูบอลด้วย ครบครันเลย ครั้งหนึ่งในชีวิต อย่าลืมไปติดตามกัน และแน่นอนอย่างที่ผมบอกอีกทีได้ไปกับผมด้วย แล้วก็ยังมีพวกอินฟลูเอนเซอร์ดังๆอีกหลายคนนะครับ อย่าลืมติดตามให้ดีกับติดทัวร์ครับ